สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่นะครับผมของทางกองทัพรัสเซียที่เพิ่งเอาออกมาโชว์กันนะครับผมในงาน Army Expo สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมา ซึ่งเรียกได้ว่าไอ้นวัตกรรมทางทหารชิ้นใหม่ชิ้นนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนคลับสายรถถังสายยานเกราะเนี่ยต้องชื่นชอบมันเป็นอย่างมากแน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นรถถังโดรนนั่นเองนะครับ แต่ถึงจะบอกว่าเป็นรถถังโดรนเนี่ยจะบอกเป็นรถถังซะทีเดียวก็คงไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือยานเกราะรุ่น บี เอ็ม พี สาม ที่ถูกจัดว่าเป็น ไอ เอฟ วี หรือว่ารถรบทหารราบที่ถูก modify นะครับผมถูกดัดแปลงนำระบบควบคุมทางไกลที่มีชื่อว่าระบบ Snitzer มาติดนะครับผมทำให้พลรถถังเนี่ยสามารถควบคุมเจ้ายานเกราะรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมจากทางไกลได้ โดยที่ทางบริษัท Rostec ของทางรัสเซียเนี่ยได้นำนะครับผมคลิปวิดีโอการทดสอบยานเกราะ บี เอ็ม พี สาม พร้อมด้วยระบบควบคุมใหม่นี้เนี่ยมาโชว์นะครับทำให้พวกเราได้เห็นนะครับผมว่าทางกองทัพรัสเซียเนี่ยก็เริ่มพิจารณานะครับผมการใช้โดรนยานเกราะเข้ามาสนับสนุนการรบในกองทัพแล้ว แต่ก็เรียกได้ว่านะครับผม feedback ของผู้เชี่ยวชาญทางทหารทั่วโลกเนี่ยก็ได้ออกมานะครับถกเถียงกันกับประเด็นนี้เนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเลย ว่าการนำระบบควบคุมทางไกลมาใช้กับยานเกราะรุ่นนี้ หรือว่ายานเกราะประเภท ไอ เอฟ วี มันจะมีประสิทธิภาพจริงๆอย่างนั้นเหรอเรามาดูประเด็นนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขายกขึ้นมาพูดว่าทำไมไอ้การใช้รีโมทคอนโทรลกับยานเกราะประเภท ไอ เอฟ วี เนี่ยมันถึงไม่ work เหตุผลแรกเลยเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าอ่ะประโยชน์ของการใช้รีโมทคอนโทรลเนี่ยมันคืออะไรนะครับอย่างเดียวเลยถูกไหมมันคือการลดความสูญเสียของพลรถถังถูกไหมครับเพราะแน่นอนนะครับผมการที่เราบังคับโดรนหรือว่ายานพาหนะสงครามนะครับผมที่เป็นรีโมทคอนโทรลเนี่ยเราต้องเอาไปใช้ในสนามรบอยู่แล้วถูกไหมซึ่งการที่ใช้รีโมทคอนโทรลเนี่ยมันก็คือการที่จะทำให้คนที่บังคับไอ้ยานพาหนะเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมปลอดภัยจากการถูกโจมตี จุดนี้เนี่ยเข้าใจได้ แต่ว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ยานพาหนะที่เขาเอามาใช้ติดระบบรีโมทคอนโทรลเนี่ยมันดันเป็น ไอ เอฟ วี นะครับซึ่งเรามาพูดกันถึง ไอ เอฟ วี เนี่ย ไอ เอฟ วี เนี่ยมันเป็นยานพาหนะที่มีวัตถุประสงค์สองอย่างนะครับผมนั่นก็คือทำหน้าที่เป็นยานลำเลียงพลสำหรับทหารราบอันหนึ่งและอย่างที่สองเนี่ยนะครับผมมันคือมันเนี่ยคอยโจมตีสนับสนุนการรบของทหารราบด้วย ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หลักๆของ ไอ เอฟ วี เลยถูกไหมเมื่อพูดมาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็เริ่มจะขัดแย้งกับการใช้รีโมทคอนโทรลแล้วนะครับเพราะอย่างที่เราบอกไปว่าการใช้รีโมทคอนโทรลเนี่ยมันเพื่อที่จะทำให้ยานเกราะคันนี้เนี่ยสามารถไปรบในแนวหน้าได้โดยที่ปกป้องชีวิตของพลรถถังถูกไหมแต่ถ้าหน้าที่ของไอ้ยานเกราะลำนี้เนี่ยมันคือการลำเลียงทหารที่ต้องมีทหารเนี่ยเป็นทหารราบนะครับผมนั่งอยู่ข้างใน แปดถึงสิบ คน ถ้าเกิดมันโดนโจมตีขึ้นมาเนี่ยนะครับต่อให้มีระบบรีโมทคอนโทรลเนี่ยมันก็อาจสามารถปกป้องชีวิตพลรถถังได้ก็จริงแต่ว่าชีวิตของทหารราบข้างในเนี่ยนะครับผมก็มีชะตาเหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะใช้รีโมทคอนโทรลและอยากใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยยานเกราะ ไอ เอฟ วี คันนั้นเนี่ยนะครับผมต้องไม่ทำหน้าที่ลำเลียงพลเข้าไปสู่สนามรบถูกไหม ซึ่งอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้ประโยชน์ครึ่งหนึ่งนะครับผมของ ไอ เอฟ วี เนี่ยมันหายไปเลย เพราะมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลำเลียงพลและสนับสนุนการรบ ก็เลยเป็นข้อถกเถียงกันอย่างแรกแล้วนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า อย่างที่สองเนี่ยนะครับผมคือข้อดีของการใช้พลรถถังเนี่ยมันคือเรื่องของทัศนวิสัยนะครับถึงแม้ว่าการใช้รีโมทคอนโทรลเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีกล้องนะครับผมที่ติดอยู่รอบคันแล้วก็สามารถมองได้ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ต่างอะไรจากการควบคุมข้างในรถถังเลย แต่เมื่อใช้ในสมรภูมิจริงๆเนี่ยบางโอกาสเนี่ยนะครับทัศนวิสัยภายนอกเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน การเปิด hatch นะครับผมหรือเปิดฝารถถังเนี่ยเพื่อใช้สายตาคนเนี่ยนะครับผมออกไปสอดส่อง บางทีเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะสามารถเห็นอะไรที่กล้อง ไอ ซี ที วี นะครับผมหรือกล้องในรถถังเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นได้ถึงแม้ว่าจะมีระบบ thermal มีระบบ night vision ต่างๆ อันนี้เนี่ยเป็นประการที่สองแล้ว และประการที่สามเนี่ยนะครับผมที่สำคัญมากๆไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือในคลิปการทดสอบเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเทคโนโลยีการสื่อสารในยุคนี้เนี่ยก็โอ้โหทันสมัยมากๆถูกไหมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยความ globalization เรียกได้ว่าเป็นโลกที่ไร้สายแล้ว แต่ถึงมันจะไร้สายยังไงเนี่ยนะครับผมเสถียรภาพของสัญญาณก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอยู่เหมือนกันหนึ่งเลยคือเรื่องระยะนะครับผมเจ้ารถถังคันนี้เนี่ยระยะในการควบคุมเนี่ยไม่รู้นะครับผมว่าจะไกลได้สักแค่ไหนกับสองนะครับผมในวิดีโอที่เราได้เห็นเนี่ยถ้าเกิดเรามา slow motion ดูดีๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นถึงความ lag ในการบังคับรถถังคันนี้ เรียกได้ว่าเป็นหลักวินาทีเลย สมมุติว่าเราบังคับคันโยกไปทางขวาเนี่ยนะครับผมรถถังเนี่ยมันจะไม่หมุนไปทางขวาทันทีพร้อมที่เราโยก เพราะมันมีความ lag ของสัญญาณนั่นเองนะครับไอ้หนึ่งวินาทีนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวตัดสินชี้ชะตาเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าเกิดจะให้แฟร์เนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นรุ่น prototype อยู่ มันอาจจะมีการพัฒนานะครับผมให้มีความทันสมัยมากขึ้น ในเรื่องของการส่งสัญญาณการรับสัญญาณต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ยก็วนกลับมาที่ปัญหาแรกว่าด้วยความที่มันเป็น ไอ เอฟ วี ในหน้าที่ของมันอย่างหนึ่งก็คือการบรรทุกทหารถูกไหมทำไมนะครับผมเขาถึงไม่ใช้ เอ็ม บี ที ล่ะหรือว่า Main Battle Tank ที่มีหน้าที่ยิงต่อสู้ยิงทำลายล้างอย่างเดียว มาติดระบบควบคุมทางไกลแทนล่ะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะ make sense มากกว่าก็ได้นะครับผมเป็นรถถังบังคับไปเลยจริงๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทางจุดนี้เนี่ยทาง Rostec เนี่ยนะครับผมเขาก็ได้เริ่มวิจัยนะครับผมเริ่มพัฒนาระบบควบคุมรถถัง เอ็ม บี ที จากทางไกลแล้วเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วในเดือนเมษายนเนี่ยไอ้ระบบนี้เนี่ยมันต้องถูกคิดค้นตัวต้นแบบหรือ prototype ออกมาลองกันแล้ว แต่ว่าอาจจะเกิดการ delay นะครับผมจากสงครามรัสเซียยูเครน หรือเหตุผลอื่นๆอีกมากมายเนี่ยทำให้ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลของการนำรถถังมาติดระบบรีโมทคอนโทรลเลยแม้แต่น้อย ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันถูกคว่ำไปแล้วนะครับผมซึ่งถ้าส่วนตัวถามผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่บอกตรงๆเลยว่าคิดว่าประโยชน์ของ เอ็ม บี ที เนี่ยมันจะค่อยๆลดหลั่นลงไปตามคลิปที่เราได้เคยทำไปแล้ว แต่คนละส่วนกันกับ ไอ เอฟ วี นะครับผมยังเชื่อว่ารถเกราะประเภท ไอ เอฟ วี เนี่ยยังมีความสำคัญต่อการรบในสมรภูมิเนี่ยนะครับผมเป็นอย่างมากและก็ น่าจะมีต่อไปเรื่อยๆด้วยเพราะหน้าที่หลักของมันเนี่ยมันไม่ใช่การเอามายิงประจันบานเอามายิงสู้กับยานเกราะอีกคันแล้ว แต่หน้าที่หลักของยานเกราะในยุคอนาคตเนี่ยนะครับผมมันน่าจะเป็นการสนับสนุนทหารราบในการต่อสู้มากกว่า ซึ่งมันจะแตกต่างจาก เอ็ม บี ที ตรงที่ เอ็ม บี ที เนี่ยมันจะมีปืนใหญ่หรือว่าป้อมปืนหลักเนี่ยนะครับผมที่มีขนาดประมาณเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะไม่จำเป็นแล้ว ถ้าเทียบกับอาวุธประเภท autocannon ที่เอาไว้ใช้โจมตีใส่ soft target นะครับผมหรือเป้าหมายเบา หรือถ้าเกิดต้องโจมตีเป้าหมายหนักเนี่ยนะครับผมผมก็คิดว่าการใช้ Guided Missile นะครับผมหรือจรวดนำวิถีที่ติดอยู่บนยานเกราะ ไอ เอฟ วี หรือว่าถือโดยทหารราบใช้เนี่ยนะครับผมน่าจะมีประโยชน์มากกว่าปืนหลักนั่นเองนะครับนั่นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมผมเนี่ยถึงคิดว่า ไอ เอฟ วี เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อการรบในอนาคตมากกว่านั่นเองนะครับจะบอกว่าผม anti รถถังไหมก็ไม่นะเพราะว่าถ้าพูดถึง ไอ เอฟ วี เนี่ยก็จัดว่าเป็น เอ เอฟ วี เหมือนกันหรือว่า Armor Fighting Vehicle ก็ถือว่าเป็นหมวดหมู่ยานเกราะเหมือนกัน และก็คิดว่าไม่จำเป็นนะครับผมที่จะต้องติดระบบรีโมทคอนโทรลเลย ถ้าเอามาชั่งน้ำหนักกับความคุ้มค่านะครับ แต่ทีนี้หลายคนก็จะถามต่อว่าเอ้า แล้วถ้าเกิดติดรีโมทคอนโทรลแต่ยังขนทหารเข้าไปรบล่ะเอออย่างนั้นใช้ได้ไหม แน่นอนเลยว่าการใช้รีโมทคอนโทรลเนี่ยนะครับผมมันจะไม่มีประสิทธิภาพมากเท่ากับพลรถถังขับอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดหน้าที่หลักของมันเนี่ยถ้าไม่ได้เอาไปรบในแนวหน้า แต่เป็นการลำเลียงทหารและสนับสนุนทหารซะส่วนใหญ่ไม่ต้องใช้หรอกครับผมระบบรีโมทคอนโทรลเนี่ยใช้คนเนี่ยแหละครับผมดีที่สุดแล้ว ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่มันเป็นคอนเซปต์ที่กำลัง develop นะครับผมเป็นคอนเซปต์ prototype ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมแล้วแต่ความคิดทุกคนความคิดของผมเองเนี่ยอาจจะผิดก็ได้ ไม่แน่อนาคตเนี่ยโอ้โหรถถังโดรนเนี่ยอาจจะเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย ยังไงก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับผมว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยจะเอา เอ็ม บี ที เนี่ยมาพัฒนาเป็นรีโมทคอนโทรลด้วยหรือเปล่า ก็อาจจะดีก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ถูกไหม วันนี้ขอฝากไว้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ